อนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาคุยกันถึงเรื่องของเลนส์ Sigma นะครับเพราะว่าเป็นเลนส์ที่ผมใช้มาตลอดหลายปีนะครับกับ Sigma เนี่ยน่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะแล้วก็หลายคนเนี่ยจะเห็นผมใช้ Sigma บ่อยครับมีคนเข้าใจว่าผมใช้แต่เลนส์ Sigma อย่างเดียวที่จริงไม่ได้ใช้ Sigma อย่างเดียวนะซัมยังก็ใช้นะครับเลนส์ค่ายอื่นๆก็ใช้อยู่บ้างนะครับแต่หลักๆเนี่ยมันจะไปลงที่ Sigma เลยครับซึ่งผมก็สรุปได้ประมาณ 7 หัวข้อนะว่าทำไมผมถึงเลือกเลนส์แบรนด์ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตจริงๆผมไม่ได้ใช้เลนส์แบรนด์เดียวหรอกแต่ในประเด็นนี้จะคุยให้ฟังว่า Sigma เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับกับ 7 ประเด็นที่ผมลองใช้มาเกือบ 10 ปีเนี่ยแล้วเห็นกับตัวเองนะครับเจออะไรมาหลายอย่าง แล้วก็เผื่อบางคนนะครับกำลังตัดสินใจที่จะซื้อเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะได้ลองดูเหตุผลของผมนะครับแล้วก็เอาลองไปเปรียบเทียบดูไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะเป็นประสบการณ์ของผม แล้วก็เป็นข้อมูลที่ผมได้เจอมานะครับเพราะงั้นผมไม่ได้ชี้นำหรืออะไรนะผมแค่แนะนำประสบการณ์ในส่วนของผมจะได้รู้ว่าโอเคมันมีเหตุผลเหล่านี้อยู่ในการเลือกเลนส์ Sigma มาใช้ครับขอเล่าอดีตให้ฟังก่อนกับเลนส์ Sigma นะครับที่ผ่านมาเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วก็จะได้เห็นนะครับว่าผมมีการเติบโตตั้งแต่เริ่มต้นถ่ายรูปจนมาทำช่องเนี่ยกับเลนส์ Sigma มีประสบการณ์ยังไงนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมก็ใช้กล้อง Nikon นะครับตอนนี้ขายไปแล้วนะไม่มีรูปนะครับใช้กล้อง Nikon D800 นะครับอันนั้นซื้อมือ2มากับเพื่อนนะครับแล้วก็เมื่อก่อนก็ใช้เลนส์ Nikon อยู่นะครับแต่ไม่ได้ใช้เลนส์พวกเลนส์นาโนนะไม่ได้ใช้เลนส์เกรดโปรของเขานะครับเป็นเลนส์ทั่วไปเนี่ยก็ซื้อเลนส์ตัวนั้นมาใช้กับกล้องนะครับใช้ทั่วไปแล้วก็อยู่กับเลนส์มือ2ทีเนี้ยถึงช่วงที่ผมเริ่มแบบอยากเขียนคอนเทนต์ลงบล็อกแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีเลนส์โปรสักตัวหนึ่งนะครับแล้วเลนส์ค่ายมันแพงมากคือแพงมากในยุคนั้นนะครับผมก็ไม่ไหวนะก็เลยเห็นพี่หาวนะครับเขาเคยพูดถึงเลนส์ Sigma นะครับตอนนั้นนะผมก็ติดตามแกตั้งแต่เริ่มต้นหัดถ่ายรูปเลยนะครับเขาพูดถึงเลนส์ Sigma 50 มิลนะครับแล้วก็35 มิลที่เป็นเลนส์ art ที่ผมเคยเห็นนะครับผมก็เฮ้ยความคมมันใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยโอเคเลยคือเราผ่อนไหวซื้อไหวนะครับก็เลยวางแผนในการซื้อเลนส์ตัวนี้ครับหลังจากนั้นมาก็ซื้อมาใช้นะครับซื้อตัว 35 มิลนะครับยังไม่ได้ซื้อ 50 นะคือเห็น 35 ระยะมันถ่ายง่ายนะก็เลยซื้อมาใช้ ครั้งแรกที่ลองใช้ดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเลนส์เกรดโปรกับเลนส์ระดับเริ่มต้นเนี่ยมันคนละคุณภาพกันเลยนะความคมมันต่างกันเยอะมากคือเห็นชัดเลยคมกริบเลยนะครับแล้วก็ติดใจนะครับเพราะว่ามันคมมากแล้วก็ราคามันโอเคเข้าถึงง่ายคือถูกในระดับที่แบบไม่ได้ถูกมากแต่เทียบกับเลนส์ค่ายแล้วมันถูกกว่ากันเยอะครับหลังจากเลนส์ Sigma ตัวนั้นนะครับก็มีขยับไปซื้อเลนส์นาโนของ Nikon อยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็ซื้อมือ 2 มาใช้ใช้ไปจน mirrorless เริ่มเข้ามาแล้ว mirrorless เริ่มมีอิทธิพลมากนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ร้านกล้องอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมดูแลด้าน digital marketing อยู่ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับจากกล้อง DSLR ไปเป็น mirrorless เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มขยับไปใช้เยอะแล้วความรู้เราต้องทันลูกค้านะครับก็เลยขาย Nikon ยกชุดออกหมดเลยนะครับไปใช้ของ Sony พอไปใช้ Sony เนี่ยตอนนั้นผมใช้ Sony A7R Mark II นะครับแล้วก็ มีตอนนั้นมีเลนส์ Sigma ออกมาแล้วนะ ผมก็เลือกเป็น Sigma ตัว 35 มิลนะครับ เหมือนเดิมระยะเดิมที่ใช้ครับ ณ ตอนนั้นเนี่ย A7R Mark II กับเลนส์ Sigma เนี่ยยังทำงานแบบก็เร็วนะ แต่แบบยังนิดนึงอ่ะ ยังขาดความสมบูรณ์แบบนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียส ผมถ่ายวิวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยงอกเลนส์ Sigma ออกมายาวเลย คราวนี้มีทั้งระยะ 24 มิลก็มีระยะ 14-24 มิลนะครับ ที่เป็นเลนส์ mount Canon แล้วก็ใส่ MC11 แปลงมานะครับ แล้วก็งอก 70-200 ตามเป็น 70-200 ของ mount Canon นะครับ แล้วก็ใส่กับ MC11 ในการถ่ายรูปครับ หลังจากนั้นมาก็ลามไปจนถึงพวก Sigma FP ที่เป็นกล้อง mirrorless ของเขานะครับ แล้วก็มีเลนส์ L mount ใช้บ้าง แต่ไม่ได้เน้นจริงจังมากนะครับ ก็เอาตามที่แบบมีกำลังพอจะเล่นไหวครับ ซึ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยเหตุผลเพราะว่าผมอยากให้คุณได้เห็นถึงประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะครับ แล้วก็ในมุมที่ผมพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเจอจริงๆนะ ไม่ได้จะชี้นำหรือว่าจะเชียร์อะไรนะครับเกี่ยวกับเลนส์ Sigma นะ แต่อยากให้เห็นถึงโอเค ผมอยู่กับมันมาเยอะนะครับ แล้วก็เห็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเลนส์ตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปเข้าประเด็นกันเลยนะครับว่า7เหตุผลที่ผมเลือกเลนส์ Sigma มาเนี่ยแล้วมันดีจริงๆนะครับที่ผมอยากจะบอกต่อเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ มันมีอยู่ใน 7 ข้อนี้ครับ ประเด็นแรกคือคุณภาพกับราคามันไปกันได้นะครับ คือถ้าเทียบจริงๆเนี่ยคุณภาพเนี่ยมันอยู่เหนือราคาหน่อยๆนะครับ เมื่อเทียบกับเลนส์ค่ายแล้วเนี่ยยิ่งค่อนข้างเห็นชัดในประเด็นนี้ครับ เหตุผลแรกที่ผมเล่าเรื่องมาเนี่ยคุณจะได้เห็นว่าประสบการณ์ที่ผมเริ่มต้นกับ Sigma เนี่ยคือเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพใช่ไหมครับ เลนส์ Sigma เนี่ยเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ สูงเลยตั้งแต่เขาเริ่มออก Art Line มาเนี่ยในยุคแรกเนี่ยเลนส์ Sigma ไม่ดีขนาดนี้นะครับ แต่เขาก็ไปพัฒนาอยู่พักใหญ่ๆ แล้วก็ออกมาเป็น Sigma Art ออกมาเนี่ยความคมชัดระบบ auto focus แล้วก็การทำงานกับกล้องเนี่ยมันโอเคเลย รวมถึง build quality ของตัววัสดุของตัวเลนส์เนี่ยมันก็ดีนะครับ คือดีมาตลอดเลย ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าผมเป็นคนส่วนน้อยนะที่เลือกใช้เลนส์ Sigma ในช่วงนั้นนะครับ แต่ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยผมเริ่มเห็นคนที่รับงานปริญญาที่เริ่มทำงานจริงจังนะครับ อยากจะถ่ายภาพเป็นอาชีพอะไรพวกเนี้ยเขาเริ่มออกเลนส์ Sigma มาใช้กันเยอะ คือเลนส์ third party ตอนนั้นอ่ะถูกเลือกเยอะขึ้นเพราะว่าเลนส์ค่ายเนี่ยราคามันจะเกือบๆ2เท่าของเลนส์ third party ครับ และผมก็เชื่อว่าคนใช้ Sigma หลายคนที่ดูคอนเทนต์อยู่ตอนนี้ก็น่าจะเห็นด้วยกับผมนะครับว่า Sigma เป็นเลนส์ที่คุณภาพกับราคาเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริงๆนะครับ อาจจะแบบคุณภาพไม่ได้โดดเหนือราคามากนะครับ คือมันก็สมเหตุสมผลแหละ แต่เมื่อเทียบกับเลนส์ค่ายเกรดโปรด้วยกันนะครับ แล้วดูbudget กลับมามองอีกทีเลนส์ Sigma เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่โอเค มีความสมเหตุสมผล ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ลงทุนแล้วก็งบไม่ได้สูงครับเหตุผลที่2นะครับของการเลือกเลนส์ Sigma มาใช้ก็คือเรื่องของความคมชัดเนี่ยมันเหลือเฟือแล้วก็ไว้ใจได้ครับในยุคเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นช่วง DSLR ที่ผมแบบทำงานอยู่ตลาดร้านกล้องอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เล่นกล้องไปด้วยเนี่ยเวลารีวิวกันเนี่ยเขาซูมดูแบบ 100% เลยนะคือแบบซูมดูแบบเช็คทุกรายละเอียดเลยว่าเลนส์มันคมไหมมันสู้กันได้หรือเปล่าเทียบรุ่นนี้กับรุ่นนี้แล้วแบบละเอียดยิบเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันจับผิดกันถึงขนาดนั้นเลยนะครับเลนส์ Sigma ตอนนั้นอ่ะผมก็ดู แบบเฮ้ยมันจะดีป่าววะราคามันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบดูราคาแบบราคามันถูกอะนึกออกไหมเลนส์ค่ายราคาเท่านี้เลนส์ Sigma ทำราคาออกมาเฮ้ยมันถูกกว่ากันแบบหมื่นสองหมื่นเลยนะอะไรเงี้ยมันแบบโอเคหรือเปล่าใช้แล้วแบบมันจะสุดไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีประเด็นที่เราแบบค่อนข้างกังวลนะครับในตอนแรกนะแต่ณตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยผมยืนยันเลยนะเลนส์ Sigma เนี่ยไม่ได้โดนแซวเรื่องความคมนะความคมเนี่ยเหลือเฟือมากแต่ไปโดนแซวเรื่องน้ำหนักนะครับเพราะเลนส์ Sigma เนี่ยส่วนใหญ่ออกมาเนี่ยเขาจัดเต็มเรื่องความคมมากเลยนะแต่มันมาพร้อมกับน้ำหนักนะครับส่วนใหญ่ยุคที่แบบเป็นเลนส์ art แรกๆเนี่ยคนจะแซวเลยคือแบบต่อให้ Sigma บอกว่าเลนส์ตัวไหนมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบาอะน้ำหนักมันก็จะแบบค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับเมื่อเทียบกับชาวบ้านนะแต่เรื่องความคมเนี่ยเหลือๆมันคมกริบมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของขอบม่วงอะไรเงี้ยในปัจจุบันเนี่ยก็แทบไม่ค่อยแบบทำได้ดีขึ้นอ่ะคือมันมีน้อยมากคุณต้องหามุมที่แบบถ่ายให้ขอบม่วงมันขึ้นมันถึงจะเห็นอะไรเงี้ยปัจจุบันคือทำได้ดีไปเยอะแล้วนะในเรื่องความคมนะผมเชื่อว่าคนที่ใช้เลนส์ Sigma อยู่น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีนะครับความคมกับราคาเนี่ยโอเคเลยนะครับคือแบบความคมไว้ใจได้เหลือเฟือครับเพราะงั้นถ้าคุณกำลังสนใจเลนส์ Sigma อยู่แล้วก็ความคมเป็นประเด็นนะอันนี้ผมยืนยันเลยนะครับเลนส์ Sigma เป็นเลนส์ที่มีความคมชัดสูงมากใช้กับกล้องอย่างเมื่อก่อนผมใช้กับ Sony A7R Mark II เนี่ย42 ล้านอะไรพวกเนี้ยมันก็รายละเอียดได้หมดนะครับคือเลนส์มันโอเคจริงๆครับเหตุผลที่3นะครับที่เลนส์ Sigma ทำได้ดีนะครับก็คือเรื่องของ Auto Focus นะครับกับกล้องไม่ว่าจะเป็น Sony นะครับที่เป็น mirrorless นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีหลายตัวนะที่เป็นกล้อง mirrorless แล้วก็เป็น auto focus ที่ Sigma ทำออกมานะครับเขาก็ใช้งานได้ดีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับแต่ว่าจะมีกับบางกรณีบ้างนะครับที่เห็น auto focus เนี่ยทำงานต่างไปเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่นะอันนี้ก็อาจจะดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ด้วยที่ผมใช้มาเนี่ยกับกล้อง Sony นะครับก็ใช้งานปกติคือโฟกัสได้โอเคเลยนะครับจนไปถึง Pana เนี่ยที่เป็น L mount นะครับใช้งานกับเลนส์ Sigma ก็โอเคสบายมากที่เป็น Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับตัวใหม่ที่เป็น Phase Detection มาแล้วนะก็ใช้กับเลนส์ Sigma อะไรเงี้ยก็โอเคนะครับอาจจะมีแค่บางกรณีที่ต้องอัพเฟิร์มแวร์นิดหน่อยก่อนที่จะทำงานแค่นั้นเองครับแต่ถ้าจะให้พูดถึงประเด็น Auto Focus ที่ทำงานแล้วเคยเห็นว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆจังๆเลยนะต้องเป็นกล้อง Sony รุ่นเก่านะครับที่เป็นแบบ A7 Mark II อะไรเงี้ยนะครับอย่างตอนผมใช้ Sony A7R Mark II เนี่ยโฟกัสมันก็ยังแบบยังทำงานไม่ได้smooth มากนะคือแบบ Auto Focus อะไรมันก็ดีแหละแต่ว่ามันยังนิดนึงนะครับพอมันเป็น generation ที่ 3 ของ Sony นะครับคือเรื่องนี้หายไปเลยคือทำงานดีมากนะครับแล้วก็ผมใช้ทำคอนเทนต์มาตลอดจนมีแผนเริ่มมาเปลี่ยนใช้ Panasonic ช่วงหลังๆอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้ก็ยังใช้ Sony อยู่นะเพราะว่าใช้ในการถ่ายภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าเลนส์ Sigma ยังเต็มระบบอยู่กับ Sony ก็เลยย้ายไปไม่ได้ครับ เพราะงั้นยืนยันเรื่อง Auto Focus นะกับ Sony เนี่ยเหลือๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Pana ที่เป็น L mount เนี่ยกล้องรุ่นใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เคยรีวิวของ Sigma ที่เป็นเมาส์ของ EOS M ที่เป็น Canon อะไรพวกนี้ตอนใช้กับ M50 อะไรเงี้ยก็โอเคนะคือ Auto Focus เขาดีครับ แล้วก็ไว้ใจได้ครับเหตุผลที่ 4 นะครับ ของเลนส์ Sigma ที่น่าสนใจก็คือเขามีศูนย์ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็service ดีคุยกันรู้เรื่องนะครับ คือเรื่องของเลนส์เนี่ยราคามันสูงอยู่นะ ลองนึกดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นเนี่ย เลนส์ราคาสัก 30,000เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่าคนที่ใช้กล้อง 30,000 และเลนส์ 30,000เนี่ยก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ การที่เราซื้อเลนส์ราคาขนาดนั้นมาเนี่ย บริการหลังการขายก็ต้องคุยรู้เรื่องด้วยนะครับ เพราะว่าการรับประกันเลนส์มีปัญหาอะไรเงี้ย มันจะต้อง service นะครับ อย่างใช้งานบางทีเราไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย มันจะต้องมีคนที่คอยแก้ไขปัญหาช่วยเรานะครับ ทาง Sigma เนี่ยณปัจจุบันนะครับ คนที่ดูแลเนี่ยจะเป็น Celebrity Digilife Thailand นะครับ ซึ่งเขาก็ดูแลดีนะครับ มีศูนย์บริการชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการจัดอีเวนต์จัดบูธตามงานกล้องพวกนี้เขาโอเคมากนะครับ แล้วก็มีส่งเลนส์ให้กับอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ เจ้านะครับ ที่เอาไปใช้แล้วก็รีวิวแบบจริงๆจังๆนะครับ ซึ่งคนที่จะซื้อเลนส์แล้วก็คาดหวัง service ที่ดีเนี่ย Sigma ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่โอเคเลยนะครับ ก็สู้กับเลนส์ค่ายได้นะครับ ผมเคยมีประเด็นเรื่องของกล้อง Sigma FP ของผมนะครับ มันมีปัญหาอะไรเงี้ย ผมก็ไปคุยนะครับ เขาก็ส่งไปญี่ปุ่น แล้วก็ดูแลให้จนเอากลับมาใช้ได้ตามปกตินะครับ คืออันนี้ดีมาก แล้วก็เลนส์นะครับบางกรณีนะ เวลามันตกหล่นมาเนี่ยระนาบเลนส์เคลื่อนอะไรเงี้ย เราจะต้องติดต่อศูนย์ในไทยเพื่อส่งไปซ่อมแล้วก็ดูแลที่ต่างประเทศนะครับ มันจะต้องมีคนคุยนะครับ ซึ่งทาง Sigma เนี่ยก็มี Celebrity Digilife Thailand นี่แหละคอย service อยู่ อันนี้ก็ให้ความมั่นใจกับผู้ใช้งานได้ดีครับ รวมไปถึงหน้าร้านใหญ่ๆนะครับที่ขายประกันศูนย์เนี่ยอย่าง Big Camera Zoom Camera เนี่ยเขาก็ขายเลนส์ Sigma อยู่นะครับทำให้การติดต่อสื่อสารแล้วก็การดูแลหรือว่าบริการหลังการขายเนี่ยมันทำได้โอเคครับเหตุผลที่ 5 นะครับที่ผมชอบมากๆในเลนส์ Sigma เลยก็คือว่าราคาเลนส์มือ 2 มันดีมากครับดีที่ว่าเนี่ยมันถูกมากครับเราสามารถหาได้ไม่ใช่ว่าเลนส์ราคามันตกนะคือเลนส์เนี่ยมันก็จะมีวัฏจักรในเรื่องของราคาอยู่แล้วคุณซื้อมือหนึ่งมาขายมือ2อะไรเงี้ยก็จะมีคนปรับราคาแข่งกันนะครับถ้าเขาต้องการเร่งการขายเลนส์มือ 2 ออกนะครับแต่ว่าเลนส์มือ 2 ของ Sigma เนี่ยแน่นอนราคามือ 1 มาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณสัก 30,000 ต้นๆ 30,000 กลางๆนะครับถือว่าไม่โหดร้ายเท่ายุคของผมนะยุคผมเนี่ยมันมีเลนส์แบบเปิดมา 50,000 40,000 อยู่นะครับก็กว่าจะซื้อได้ก็ผ่อนกันเหนื่อยนะครับแต่ปัจจุบันนะครับมันผ่านมาหลายปีมันก็มีเลนส์หลายซีรีส์ที่แบบมันมีเลนส์หลายตัวที่แบบว่าราคามันโอเคแล้วนะในปัจจุบันน่ะแล้วก็มือ2เนี่ยโอ้โหราคาแบบดีมากเลยหมื่นปลายๆเนี่ยมีให้เห็นนะครับหรือว่าถ้าใหม่ๆกิ๊กๆหน่อยเนี่ย20,000 ต้นๆ 25,000 อะไรเงี้ยมีนะครับทำให้คนที่เป็นคนเริ่มต้นนะครับโอเคกับเลนส์มือ2เนี่ยก็หาเลนส์ Sigma ได้ง่ายนะครับราคาก็โอเคประกันศูนย์ด้วยนะครับแล้วก็กับบางคนนะครับที่ทำงานจริงจังทำงานเป็นอาชีพเน้น budget เลยอะไรเงี้ยหาเลนส์มือ2ของ Sigma ก็หาได้ง่ายนะครับเลนส์ที่เป็นเลนส์อดีตประกันศูนย์คือเป็นเลนส์ประกันศูนย์แต่หมดประกันไปแล้วอะไรเงี้ยเวลาจะ service เนี่ยก็ไม่ได้เจอค่าแรงที่แพงนะครับเพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่ผ่านมาจากศูนย์ไทยนึกออกไหมมันก็ยังเข้าศูนย์ได้แต่แค่ต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุงตามเงื่อนไขของเขานะครับผมก็คิดว่าอันนี้ก็โอเคนะสำหรับคนที่ งบไม่เยอะนะครับ แล้วก็อยากจะใช้เลนส์มือ 2 แบบลงทุนเน้นลงทุนเน้นกำไรอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับ แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อเลนส์มือ 2 บ่อยมากครับเหตุผลข้อที่ 6 นะครับเลนส์ Sigma เนี่ยเป็นเลนส์ที่มีให้เราเลือกทุกระยะนะครับทุกระยะจริงๆนะในยุคของผมเนี่ยคือแบบต้องรอนานหน่อยออกมาแบบ 50 รอ 35 อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมีตั้งแต่ Ultra Wide ที่เป็นเลนส์ซูมเลนส์ fix ก็มีนะครับมีเลนส์ fix หลายระยะมากนะครับตามกำลังที่คุณซื้อไหวเลยเลนส์ normal ก็มีเลนส์ช่วง portrait มีหมดนะครับเลนส์ telephoto ก็มีหลายตัวนะครับมีแบบ 70-200 ที่ผมใช้ใช่ไหมปัจจุบันมีแบบเรียกว่าไงดี 60-600 อะไรเงี้ยมีหมดเลยทำให้เรานะครับสามารถที่จะแบบเลือกเลนส์ที่ชอบตามระยะที่คุณถนัดได้เลยนะครับมีให้เลือกเลยไม่ต้องห่วงว่าย้ายมาใช้ Sigma แล้วแบบจะมีระยะให้เลือกหรือเปล่าไม่ใช่ครับมีครบหมดเลยนะครับเว้นแต่บางค่ายนะครับผมต้องบอกจริงๆนะบางค่ายก็แอบน้อยใจนิดนึงนะครับอย่างพวก Canon ที่เป็น EOS M เนี่ยโอเคหาเลนส์ Sigma ยากนิดนึงนะครับมีคนเข้ามาถามเยอะนะครับทำไมไม่ค่อยมีเลนส์ของ Canon EOS M เลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จริงนะครับเลนส์ Sigma บางตัวเนี่ยบางรุ่นจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะถ้าเป็น L mount เป็น Sony E mount เนี่ยมีครบเยอะมากนะครับและหลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มออกมาหลายๆแบรนด์หลายๆค่ายแล้วนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นข่าวกันมาเยอะแล้วนะครับเขาก็มีออกทั้งของทาง Nikon เองนะครับออก Fuji ก็มีนะครับมีเยอะเลยนะครับอนาคตก็ค่อนข้างสดใสนะครับกับทาง Sigma ครับเหตุผลที่7นะครับสุดท้ายแล้วนะก็คือเลนส์ Sigma เนี่ยมันมีหลายซีรีส์ให้เลือกใช้นะครับคือไม่จำเป็นว่าต้องเลือกเกรดโปรอย่างเดียวนะมันมีระดับ Contemporary แบบเลนส์ทั่วไปให้เลือกใช้แต่ความคมเนี่ยเขาก็ยังจัดว่าเนี้ยบอยู่ดีครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Sigma ทำเลนส์เกรดโปรไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Art Line แล้วก็มี Sport Line ที่เป็นแบบเลนส์ tele ของเขานะครับจะเป็นเกรดแบบ S นะครับเป็นเลนส์สปอร์ตนะแล้ว Sigma เนี่ยก็โดนแซวมาตลอดนะครับว่าเป็นเลนส์ที่แบบแม่งโคตรหนักเลยอะไรเงี้ยคือเป็นเลนส์ที่หนักแบบน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยคือเลนส์โปรเขาอาจจะหนักแบบ1กิโลขึ้นนะครับมีนะแล้วก็หลังๆเนี่ยเขาพัฒนานะครับคือเลนส์เนี่ยเริ่มมีแบบขนาดเล็กลงเบาด้วยนะครับเกรดโปรก็เล็กลงเบาด้วยนะครับดีขึ้นเยอะนะครับดีขึ้นเยอะมากจนมาถึงการมาของเลนส์ Sigma ที่เป็น I Series นะครับเป็นเลนส์แบบกลุ่ม Contemporary เน้นความเบาเป็นหลักเลยนะครับคือเบาแบบว่าเบาแบบหลายคนที่เคยใช้เลนส์ art เนี่ยขยับมาใช้เลนส์กลุ่ม I Series เยอะขึ้นเพราะว่าความคล่องตัวมันสูงนะครับเลนส์กลุ่มนี้มีข้อดีหลายอย่างครับราคามันถูกมากเพราะว่ามันเป็นเลนส์กลุ่มคนทั่วไปนะครับตัว C นะข้างๆเลนส์มันจะเขียนตัว C นะครับเป็น Contemporary กลุ่มคนทั่วไปก็จริงนะครับแต่ความคมที่ได้เนี่ยก็ถือว่าคมมากในเกรดระดับเท่านี้นะครับคือถ่ายแบบเกือบจะจริงจังได้แล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยรูรับแสงบางตัวเนี่ยให้มาค่อนข้างกว้างนะครับจะมีแค่บางตัวนิดหน่อยที่ผมเคยรีวิวแล้วคอมเมนต์ไปว่ารูรับแสงมันแคบไปหน่อยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับรูรับแสงที่แบบ f 2.8 f2 อะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับเล็กเบาใช้งานได้คล่องตัวราคาก็โอเคด้วยนะครับทำให้เลนส์ Sigma ก็ มีทางเลือกกับคนเริ่มต้นได้ แล้วก็หลักๆคือเลนส์กลุ่ม Contemporary เนี่ยมือใหม่เริ่มต้นได้ง่ายนะครับ ราคาไม่ได้สูงขนาดเล็กแล้วก็ใช้งานสะดวกครับ โอกาสใช้งานเล็กๆเบาๆเนี่ยก็บ่อยกว่าเลนส์ที่มันใหญ่ๆหนักๆอยู่แล้วครับ และนี่ก็เป็น 7 เหตุผลทั้งหมดนะครับที่ผมบอกมาแล้วก็เจอมาในช่วงแบบเกือบๆ10 ปีกับเลนส์ Sigma นะครับก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อให้คนไปลองพิจารณาดูนะครับว่าเลนส์ Sigma จะเหมาะคุณไหมนะครับแล้วก็ข้อดีที่ผมเจอไปเนี่ยมีเหตุผลส่วนไหนที่คุณรู้สึกว่าโอเคเห็นด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะผมคิดว่าก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้เลนส์ที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ภาพที่เราอยากจะได้นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องของเลนส์ Sigma ส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับอยากให้ลองรีวิวตัวไหนหรือว่าใช้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์คุยกันที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube หรือว่าจะถามที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับแล้วก็ถ้าใครครับสนใจเลนส์ Sigma ก็ติดต่อได้ที่ Sigma Photo Thailand หรือว่า City DigiLife Thailand ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับเลนส์ Sigma ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบครับและเดี๋ยวเราติดตามกับคอนเทนต์ความรู้ในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ